ใช้เวลา เปิดมา 3 ปีได้แล้วอะค่ะ ตั้งแต่โรงกลั่นที่เริ่มก่อตั้งแล้วก็เริ่ม ผลิตแล้วก็ ขายได้เป็นเวลา 3 ปีค่ะ
วัตถุดิบที่เราใช้ผลิตในการกลั่นทำจากอะไรครับ
ทำจากน้ำอ้อยค่ะ เป็นน้ำอ้อยที่เกิดจากที่ซื้อในจังหวัดกระบี่ แล้วก็ซื้อจากสนับสนุนเกษตรกรในจังหวัดกระบี่
น้ำอ้อยเป็นตัวหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่านกระบวนการ
กระบวนการหมักการกลั่นแล้วก็การบรรจุขวด แล้วก็การติดสแตมป์ถูกต้องตาม กฎหมายของสรรพสามิตค่ะ
เมื่อก่อนยอดจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับ
ยอดจำหน่ายปกติก็คือขายได้ ตลอดนะคะ น่าจะวันแบบวันละ100ขวดขึ้นอยู่กับว่า คนที่เขารักในความที่เป็น craft spirit เขาชอบมากหรือน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขายได้วันละ100ขวดได้อยู่ค่ะ
ตั้งแต่ว่าที่นายกมาพูดว่าผลิตไม่ทันนี่ก็สร้างกระแสเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณพิธามากนะคะ ที่ mention เกี่ยวกับ Kilo Spirit แล้วก็ ทำให้คนรู้จักมากขึ้นทำให้สินค้าของจังหวัดกระบี่เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีคนให้ความสนใจมาก แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเร่งการผลิต เพราะว่าตอนนี้สินค้าหมด ทั้งหมดแล้วหน้าโรง
ลูกค้าส่วนใหญ่จากที่ไหนบ้างครับที่มา
ตอนนี้ในตั้งแต่ 3 ปีที่เปิดโรงกลั่นมา ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นโรงแรมซะส่วนใหญ่ แล้วก็คือจะมีคนสนใจคนอาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กนิดนึงที่ยังไม่เข้าใจว่า craft spirit คืออะไร ก็คนที่สนใจเขาก็พยายามที่จะตามหา เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งได้รับรางวัลจากLondon Spirit Competition มา ก็คือเป็นรางวัล ค่อนข้างที่จะแบบเป็นหนึ่งใน World Best ของการแข่งขัน เราก็ได้เหรียญเงินกลับมา ก็ยิ่งทำให้แบบคน ที่สนใจในเหล้าที่ผลิตในของประเทศนั้นๆน่ะ อยากที่จะ ลองชิมว่า วัตถุดิบจากประเทศไทยสามารถที่จะผลิต เหล้าที่ดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ